สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนำส่งทหารนะจ๊ะ
พร้อมนะครับ โอ้โหนะ สนามที่หนึ่งนะแม่ละนายนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ เค บี ซี ได้หรือเปล่า เค เค บี ซี ทีมลามาลูกนี้ลูกนี้จริงโอ้โหเป็นแล้วนะตัดบอลได้ โอ้โห
อาจารย์เจรู้ผลตะกร้อบ้างไหมฮะ
ดูเลย ตอนนี้คู่แรกครับสำหรับมูเซกีกับ น่าจะเป็นตาเราสี่นะ
ตีซื้อตัวได้หรือเปล่าจังหวะนี้กระโดดขึ้นมา ลงไปอาโห ตรงนี้นะครับ ผู้ตัดสินเป่าฟาวไปเลยนะครับชนผู้รักษาประตูนะครับอ่าตรงนี้เป็นเขตนะครับเขต มาแล้วครับสำหรับตะนาวศรีได้บุกขึ้นมาเข้ามาทางฝั่งซ้ายโอ้โห ยังไม่ผ่านนะเป็นผู้เล่นของมูเซกิได้บุกตรงกับผู้เล่นครับหมายเลขสองจังหวะนี้ได้ยิงโอ้เซตแรกยังไม่จบใช่ไหมฮะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเซตแรกชนะไปแล้ว
อ๋อชนะไปแล้ว
เค เค บี ซี เอาละครับกองเชียร์นะให้กำลังใจสำหรับอ่า
มาดูกันหน่อยสักหน่อยครับตะนาวศรีตัดเลี้ยงออกมาหมายเลขสิบห้าตัดขึ้นมาจะให้กับหมายเลขสิบเอ็ดไม่ถึง ยังได้อยู่ที่หมายเลขเก้าของตะนาวศรีขึ้นมาให้หมายเลขสิบห้าสิบห้ามองหาเพื่อนอยู่ข้างในมีเพื่อนเติมมาหรือเปล่าครับมีโอ้ ลองลองดูครับว่าขอได้ไหมฮะโอ้โห
โอ้โหนี่ ขนาดไม่มีพี่เลี้ยงนะวิ่งไปวิ่งมานะถ้ามีพี่เลี้ยงขนาดไหนนะ อ่าแล้วก็โอ้ขาอ่อนโอ้โหเอาละครับ ว่าไงตอนนี้สนามสองสนามเทสโอ้ไม่ได้ฮะมาครับมาไงตาเนาเสโอ้ตัดเอามาได้แล้ว ตาเนาสีได้บอลตาเนาสีกลางเจ็บเจ็บจริงโอ้โห
โดนนะฮะ
นะยอมเสียสละมาเก็บบอลให้พวกเรานะโอ้
อ๋อครับขอบคุณมากครับ
ครับ สะดวกทุกเก
เจนนะครับที่คอยรายงานผลทั้งบอลและบอลและตะกร้อให้กับเราได้รู้ตลอดนะครับอัปเดตตลอดนะครับ
อย่าลืมคู่ วี ไอ พี สักครู่หนึ่ง
ให้ทุกท่านมาเตรียมตัวได้เลย ขึ้นมาแล้วมูเซกิโอ้โห
ต้องเล่นแบบระมัดระวังนะเพราะนี่คือแพ้คือตกก่อนต้นนะ ได้ได้ทีที่สามนะ
ครับผม
วอลเลย์บอลตอนนี้เมสกิตับเมสกิโอ้โห เมสกิได้แต้มยี่สิบสามต่อสิบสี่ ยี่สิบสี่ครับโอ้ยี่สิบสี่ต่อสิบ สี่แมตช์พอยต์ของ ทีมมือสกี ปรากฏว่าวอลเลย์บอลสนามที่หนึ่งมือสกีเข้าไปชิงแล้วครั
โอ้โห
บ
ขอเสียงกองเชียร์มูเซกีเลยไปแล้วครับสำหรับวอลเลย์บอลนะครับ เอาละครับสนามที่หนึ่งครับ
ไปกันครับ
เค เค บี ซี ครับตีเสมอได้แล้วครับโอ้โห
ฮะ เขาว่าอยู่ที่ข้างหน้า
เอาละ โอ้โห
ผมบอกแล้วว่าสงกรานต์
นะครับ เค เค บี ซี ก็เข้าไปชิงนะครับวอลเลย์บอล
โอ้โห จบแล้วใช่ไหมครับ
เอาละ ตอนนี้ก็ ทั้งสองสนามอยู่ที่เสมอกันนะ สนามที่หนึ่งหนึ่งประตูต่อหนึ่งสนามที่สองศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ โอ้โหสำหรับกองเชียร์ของตะนาวศรีรู้สึกว่าจะหายใจไม่ทันนะครับขอโทษนะเชียร์กันว่ารักษาน้ำลายตัวเองนะตอนนี้มันพุ่งมาเป็นระยะระยะแล้วเฮ้ยนะ เอาแล้วโอ้ย เราได้เห็นแล้วครับ เราได้เห็นที่ทุกคนนะครับ เอาแล้วครับ มาไงมามาโหไปเสร็จเสร็จป้ามันเสร็จเพชรมาเสร็จเพชรมาเสร็จโอ้โห
เอาสี่เท่ากันนะ
ใช่
เอาสี่ครับ เรียบร้อย